สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาต้มมาม่าด้วยไมโครเวฟเป็นครั้งแรกนะครับ เนื่องจากว่าไอ้เคี้ยนี่มันซื้อมานะฮะ ก็เราจะมาลองดูกันว่าการต้มมาม่าในไมโครเวฟครั้งแรกมันจะเป็นยังไง ก็เราคงจะไม่ทำการลองแบบโง่ๆนะ ก็ต้องไปอ่านพันทิปมาก่อน โอเคฮะ ดังนั้นสูตรที่เราจะทำกันก็คือเราจะทำการต้มน้ำก่อนสามนาทีใส่เส้น แต่มันเป็นมาม่าถ้วยประเด็น งั้นเราจะเปลี่ยนใหม่เป็นต้มน้ำสามนาที แล้วก็เอามันใส่เลย โอเคฮะ เราจะมารอดูกันว่ามันจะรอดหรือไม่รอด วางตรงไหนดีวะ
อย่าทำพี่เลแล้วกัน
ฮะ
อย่าทำพี่เลแล้วกัน
เดี๋ยวทำพิเรนแล้วกันเนาะ คิดว่าผมกับคุณใครพิเรนกว่ากันฮะ โอเค ขั้นแรกเราก็จะมาต้มน้ำกันก่อน เราจะต้มน้ำใส่ ใส่ชามใบใหญ่ก่อนนะ ซึ่งน้ำเราก็จะใช้น้ำมองเฟลอร์เอาไม่ใช่มันคือน้ำกรองนะที่แบบเราเอา เอา เรียกว่าอะไรวะมันเรียกว่าอะไรแกลลอน มันมาใช้เฉยๆฮะก็ใส่ลงไป บอกเลยฮะเริ่มต้นมาก็สุดยอดแล้วฮะน้ำหกอีกแล้ว โอเคฮะเราจะมาลองดูกันนะครับว่าวันนี้จะไปรอดแค่ไหนโอเคผมจะเอามันเข้าไมโครเวฟก่อน นี่คือน้ำที่จะเอาเข้าไมโครเวฟครับ โอเค เราจะเขาบอกให้ใช้ไฟแรงสุดเท่าที่เป็นไปได้แต่ผมว่าสูงสุดมันจะเกินไปป่ะแต่ก็เอาหน่อยก็กันอะไฟสูงสุดสามนาทีครับจัดไป โอเคเดี๋ยวเรามารอดูอีกสามนาทีว่าเป็นยังไง ระหว่างนี้เราก็มาแกะมาม่ารอดีกว่าวันนี้มันซื้ออะไรให้กูเนี่ย มันเป็นคัพนูเดิลรสต้มยำครบเครื่องนะฮะ ซึ่งกูไม่กินเผ็ด โอเค ตอนนี้กล้องมันเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวปรับก่อน โอเค โอ้โห กลิ่นแรงมาก จามแบบไม่ใช่โควิดนะกลิ่นเครื่องเครื่องปรุงมัน โอเคฮะ ต่อมาอันนี้มันคืออะไรคือผมนิ้วล็อกอยู่อีกแกะไม่ออกกรรไกรอยู่ไหน ทำมากินหน่อยช่วงนี้อะไรอะไรก็ลำบากตั้งแต่ โควิดมาสัปดาห์หน้าก็ work from home อีก โอเค เอามาแกะ โอเคให้เป็นร้อยผมใช้มือข้างที่ยังไม่ได้มือยังไม่ข้างที่ไม่พิการมาฉีกมันได้ ไม่ถนัดอ่ะ มันใช้ชีวิตลำบากมากนะกับการที่เรานิ้วล็อกไปนิ้วหนึ่งอ่ะและมันเป็นนิ้วโป้งที่มันเราต้องใช้กันบ่อยๆอ่ะ โอเคน่าจะได้แล้วมันคืออะไรผมก็ไม่รู้เออคือพริกเผาอ่ะเออไม่ใส่แล้วกัน <laughs> เผอิญใส่นิดนึงแล้วกันอ่ะเผอิญผมไม่กินเผ็ด อืมอืมเท่านี้นะอืมเท่าหยดไปเท่ามดสามตัวเป็นมดตะนอยด้วยนะอ่าตัวใหญ่หน่อย มดตะนอยตัวใหญ่ใช่ปะเอ๊ะหรือมดคันไฟวะเออมดตะนอยถูกแล้ว อันนี้ก็ทิ้งนะแต่เราก็จะไม่ทิ้งในถังขยะเดี๋ยวมดขึ้นนะงั้นเราจะไว้ในตู้เย็นก่อน แต่เราก็ไม่มีถุงเปล่าด้วยทำไงดีวะ เออจริงๆเลยพวกนี้ก็ตรงถังขยะอยู่ถังขยะใหญ่อยู่แล้ว ระหว่างนี้เรามาดูคนวิดพื้นเนี่ยฮะ ก็ไม่รู้อารมณ์ไหนของเขานะจู่มาวิดพื้น ก็ตอนนี้คอนโดผมกลายเป็นที่กักตัวแล้วครับช่วงโควิดไม่รู้เป็นโรคอะไรกัน โอเคตอนนี้น้ำเดือดเอ้ยน้ำเดือดแล้วตอนนี้ไมโครเวฟติ้งแล้วก็จะไปหยิบมา ก็น่าจะร้อนนะก็ต้องใช้ผ้าขี้ริ้วช่วยหน่อย โอ้โหอย่างร้อนเนี่ย ทีนี้คำถามคือเราจะเทน้ำใส่ถ้วยมาม่าหรือจะเอามาม่าใส่ถ้วยที่มันมีน้ำอยู่ดี คำตอบก็คือเราจะเอาถ้วยน้ำเทใส่ถ้วยมาม่าเพราะว่าเราจะได้กะปริมาณน้ำถูกว่าเราจะเอาเทน้ำถึงแค่ไหน โอ้ย แล้วใครมันทำเหมือนยางตกสองเส้นเนี่ย โอเคฮะแล้วจะเทใส่ไงวะเนี่ย อันนี้เป็นคำถามครับว่าคนที่สภาพและซุ่มซ่ามที่สุดบนสามโลกจะสามารถเทน้ำจากชามใส่ถ้วยมาม่าได้หรือไม่ เดี๋ยวผมต้องหามุมดีๆก่อนอ่ะเทสูงๆขึ้นไปโอเคอย่างนี้โอเคได้แล้วครับ เรียบร้อยฮะอันนี้คือผลงานนะต้มมาม่าได้แล้วส่วนน้ำก็หกระเดระนาด โอเคเริ่มมาเช็ดกันก่อนนะน้ำร้อนด้วย ที่ก็ปิดฝารอสามนาทีเอ้ยผมรู้สึกมันไม่ค่อยร้อนเท่าไอ้น้ำที่มันเดือดจริงๆอ่ะ พอไหมเนี่ยสามนาทีข้างหลังเราต้องสี่นาทีแล้วมั้งเนี่ย โอเคเอาแก้วมาวางทับไว้โอเคที่เดี๋ยวเรามาทำความสะอาดผลงานกันเนี่ย เทน้ำร้อนที่ ไม่ได้ใช้แล้วเอ้ยเขาห้ามเทน้ำตอนร้อนดิเดี๋ยวท่อระเบิดชิบหายพลาดไปแล้วไม่เป็นไรเอาไว้คราวหน้า โอเคฮะแล้วก็รออีกสามนาทีมาดูนะ ไม่ผมขอแค่นาทีครึ่งกันเพราะว่าเราอยากกินเส้นแบบอัลเดนเต้ข้างนอกนุ่มแต่ข้างในยังกรุบอยู่ ไว้ไหนดีหาที่วางก่อน โอเคก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับมาม่าจะมาลองชิมกันดูว่าตอนนี้รสชาติเป็นไงบ้างแล้วก็คลุกให้มันเข้ากัน เดี๋ยวหมดเลย ตอนนี้หูเส้นนี่ยังกรุบอยู่เลยเนี่ย al dente แบบยังไม่ al dente เลยเนี่ย อืมอืมอืม อืมยังกรุบอยู่ข้างใน ข้างนอกยังแข็งอยู่เลยเหรอ สักพักหนึ่งคงจะนิ่มแต่ดูเรื่องว่าดีนะสำหรับการทำครั้งแรก ด้วยไมโครเวฟครับก็ครั้งหน้าเราจะมาทำอะไรกันก็มาดูกันต่อคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ